มาครับเปิดด้วยปลาหมึกหนวดก่อนเลยนะครับ อืมน้ำจิ้มเราแซ่บเหมือนเดิมครับ อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ปลาหมึกย่างครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยโอ้เกือบกิโลนึงนะครับเนี่ยคือมีตัวนี้ครับผมกับปลาหมึกไข่ตัวเล็กๆแค่นี้นะครับจริงๆก็ตัวไม่เล็กนะแต่พอเอาไปย่างเขาก็จะหดลงนะครับหนึ่งกิโลครับแล้วก็กินกับส้มตำนะครับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับไปทุกคนวันนี้กินเลยครับ มาครับเปิดด้วยปลาหมึกหนวดก่อนเลยนะครับ อืมน้ำจิ้มเราแซ่บเหมือนเดิมครับ อืม อืม อืมอืม ขอลองหมึกแบบไม่จิ้มดูว่า ของเขาสดขนาดไหน หมึกดีมาก อร่อยมากครับ กรุบกรุบกรุบ เนี่ยทุกคน นี่ฟูดแซ่บ อยากกินส้มตำด้วยครับก็เลยว่า จัดมาเลยทีแรกสั่งตำปูปลาร้าแม่ค้าตำตำป่ามาให้แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดด้วย ดีหน่อยยังแซ่บอยู่ อืมแซ่บด้วย ไปทุกคน หาข้าวมานั่งกินด้วยกันครับ อืม กินกับส้มตำก็เข้าทุกคน มันแบบ ได้เปลี่ยนรสชาติเนาะ จวดๆแล้วเนี่ย ขออนุญาตไม่ได้ใช้มือนะครับ มันสิแสบมือไหมกินตำบักฮุงใส่มือเนี่ย ชิมน้ำปลาร้าหน่อย ลองดูหมึกไข่ อืม นี่อันนี้ไข่หมึกแท้ๆแน่นอนครับ เพราะว่าเวลากี้กินหมึกไข่อะชอบมีคนบอกว่ามันคือตัวอ่อนของหมึกหรืออะไรสักอย่างนะครับแต่นี่คือมันอยู่ในไข่อยู่อยู่ในหมึกแท้ๆเลย อร่อยมาก แล้วก็ ไปซื้อแบบสดๆมาเลยครับไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อแบบเขาย่างอยู่ที่ร้านนะ แล้วก็เอามาย่างครับ หน่อไม้ ส้มตำนี่กินกับอะไรก็อร่อย ดู ถ้าเราได้หมึกสดๆมาเนี่ยทุกคนมันจะไม่มีความเค็มของการแช่เกลือไว้เลยนะครับ นี่จะบอก นุ่มหวาน หนวดหมึก ส้มตำแบบเผ็ดกำลังดีนี่ก็อร่อยเนาะ ปกติสั่งแต่แบบเผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ย หมึกอวบๆเลยครับ ชิ้นหนาๆอวบๆน้ำจิ้มแซ่บเหมือนเดิม ลดพริกแล้วก็ยังเผ็ดไม่ไหว อืม อืม อืมหมึกสด มันดีอย่างนี้เอง ไม่เค็ม กินกับผักชี ไปเอาขวดน้ำปลามาครับ <laughs> แถวบ้านกี้นี่กินขนมจีนนี่ต้องแบบได้ราดน้ำปลาหน่อยนึง อืม อร่อยอ่ะ หมึกสามารถ กินได้โดยแบบไม่ต้องจิ้มเลย อร่อยมาก มะเขือเทศ หวาน น้ำจิ้มกี้นะ เอาจริง กินกับหมึกย่างเนี่ยอร่อยมาก อืม แซ่บ กินหมึกกับส้มตำ อืม ส้มตำกินกับอะไรก็อร่อย ชิ้นนี้เหนียวหน่อย เหมือนเป็นแบบช่วงกลางตัว หมึกแตงกวาผักชีคือของคู่กัน มะเขือเทศ บางคลิปก็กินบางคลิปก็ไม่กินครับมะเขือเทศ แล้วแต่อารมณ์เราเนาะ ส้มตำวันนี้ไม่ไม่เผ็ดเลยครับ เหลือแค่นี้นะครับทุกคน <laughs> กินไม่หมดนะครับ กินคนเดียวไปน่าจะประมาณเก้าขีด เพราะว่านี้ซื้อมาหนึ่งโลนะฮะ แล้วก็ส้มตำอีกหนึ่งครกนะครับ อร่อยครับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนด้วยกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูมาติดตามมาชมกันในวันนี้นะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย